Look, she got midriff.
ประเด็นคือจะไปใช้คูปองอันนี้เลย
Aroy ma. Ma.
อร่อย มาก
Aroy ma. Aroy ma.
อร่อยมาก
Jesus Christ.
อยากเปลี่ยนสไตล์ของตัวเองให้มันแบบดูแตกต่างบ้าง แนะนำให้ลองดูที่ Thredup เพราะว่ามันมีเสื้อผ้าแบรนด์แล้วก็เออส่วนส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้ามือสองแหละจะซื้อของได้ถูกลง แล้วก็เป็นการช่วยลดขยะอย่างมหาศาลเลย
Here's Babe, all dolled up. Mm-hmm. Looking good. Looking good on a beautiful day.
It is so bright,
Beautiful day, beautiful babe.
so hot.
Look, she got midriff.
สวัสดีค่ะ กิ๊กำลังจะไปกินข้าวที่ร้านซิมิลันไทย ประเด็นคือจะไปใช้คูปองอันนี้เลย เป็นคูปองลด สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> หาเรื่องใช้ไม่ไป
That's right.
อร่อย
Aroy.
<laughs>
I forgot. Aroy ma. Ma.
อร่อย มาก
Aroy ma. Aroy ma.
อร่อยมาก
Jesus Christ.
Jesus Christ, yes, exactly.
I've, I'm already losing it just from two weeks ago.
จะเห็นว่าวันนี้นะคะดิฉันใส่สายเดี่ยว I swear this is like the first time in my life that I wear this kind of blouse.
You're looking good.
Thank you, babe. And I also chose to do ด้วย Chose to do meaning like you can see my belly button from when I when I walk.
Mm-hmm. You look good, babe. You look Aroy ma.
Thank you, babe. อร่อยมาก
Mm-hmm.
I look delicious.
Mm-hmm.
I look sassy.
Mm-hmm.
I look hot.
Mm-hmm.
ตอนนี้กิ๊กขับรถถึงร้านเรียบร้อย แล้วก็เรา oh shit, I forgot, sorry. And um แล้วก็ I got mixed up. โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างในร้าน
Music.
ตอนนี้เพิ่งกินเสร็จนะคะ แล้วก็กำลังแพ็คอาหารกลับบ้าน คือวิธีที่กิ๊แพ็คอะคือกิ๊เอาไอ้นี่มาจากบ้าน เอาเอ่อเอาโหลแก้วมาจากบ้าน อย่าง thank you พอกินเหลือก็เอาแพ็คอาหารใส่ใส่โหลแก้วที่เตรียมมา เอามาสองอัน แล้วมันก็มันก็พอดีพอดี มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่กิ๊สามารถหลีกเลี่ยงการใช้คอนเทนเนอร์แล้วก็พลาสติกจากที่ร้านได้ เอาอาหารใส่กระปุกเรียบร้อยนะคะ พร้อมเอากลับบ้าน ข้อดีที่กิ๊ชอบในกระปุกแบบเนี้ยก็คือ มันกันกันรั่วได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบว่า leak proof ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะฉะนั้นมันก็แบบสะดวกมากในการที่จะเอาใส่กระเป๋าไว้ แล้วก็ไม่ต้องห่วงมากว่ามันจะเอียง มันจะคว่ำหรือมันจะอะไร เพราะว่ามันจะไม่รั่วอยู่แล้วนะ กิ๊ก็เลยชอบเอากระปุกแบบนี้มาใส่ ตอนนี้ก็กลับมาบ้านเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่ไปกินข้าวกันมา อยากถ่ายวิดีโอ <laughs> ถ่ายรูปนิดหน่อยเพราะว่านานๆทีจะได้แต่งตัว <laughs> นานๆทีจะอากาศจะเป็นใจให้ได้แต่งตัวแบบนี้นะคะ เสื้อที่กิ๊ใส่อยู่ตอนนี้นะคะ กิ๊สั่งมาจากแพลตฟอร์ม Thredup เป็นแพลตฟอร์มที่ขายเสื้อผ้ามือสอง ยังใส่ได้ดีอยู่ แล้วมันก็น่ารักมากเลย ไม่รัดไม่อะไร แถมมันแบบเออมันมี margin ให้มันให้พุงเราได้หายใจ ถ้าเกิดว่ากินมาอิ่มๆอย่างเมื่อกี้ เพิ่งกินมาอิ่มๆเลยจากร้านไทย เราก็สามารถพลางๆได้อยู่บ้าง <laughs> หรือไม่ คือกี้อะเอาแจ็คเก็ตไปด้วยเผื่อว่าในร้านมันจะหนาว แล้วมันก็ได้ใช้จริงๆ เพราะมันหนาว ใส่ไปเลย จะรูดซิปปิดก็ยังได้ครับ เรียบร้อย มีเสื้อผ้าให้เลือกเยอะแยะมากมายใน Thredup ที่กิ๊ซื้อล็อตเนี่ย ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เอาไว้ใส่สำหรับซัมเมอร์ เดี๋ยวเอามาโชว์ สาเหตุที่ซื้อกิ๊ไม่มีเสื้อผ้าแบบเสื้อผ้าแนวนี้เลย เป็นลายที่แบบมันเป็นสีสัน หรือไม่ก็ลายที่แบบหวานๆแบบเนี้ยกิ๊ไม่มีเลย อยากที่จะปรับปรุงสไตล์ตัวเองบ้าง เพราะว่ารู้สึกว่าแต่งตัวแบบแนวเดียวกันตลอดเดิมๆแบบแทบจะทุก occasion มันก็เลยแบบโอ๊ยเบื่อ อยากเปลี่ยนสไตล์ของตัวเองให้มันแบบดูแตกต่างบ้าง น่าสนใจบ้าง ถ้าใครอยู่อเมริกาแล้วก็อยากที่จะหาเสื้อผ้าสำหรับใช้ในโอกาสต่างๆนะคะ แนะนำให้ลองดูที่ Thredup เพราะว่ามันมีเสื้อผ้าแบรนด์แล้วก็เออส่วนส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้ามือสองแหละไอเสื้อ สามสี่ ตัวที่กิ๊ซื้อมาเนี่ย ราคารวมกันไม่ถึงร้อยนะกิ๊ชอบคอนเซปต์ที่ว่าเราสามารถหาซื้อเสื้อผ้ามือสองได้แบบหลากหลายขนาดนี้ โดยที่ไม่ต้องไปหาซื้อของใหม่ๆ มันเป็นสินค้าที่แบบผลิตขึ้นมาแล้ว เป็นสินค้าที่แบบยังใช้ได้อยู่ เอ่อส่วนมากก็จะเป็นคุณภาพที่ยังดีอยู่เลย วิดีโอนี้ไม่ได้ sponsor ทั้งสิ้นนะคะ อยากบอกต่อ เพราะว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่ทุกๆฝ่ายได้ประโยชน์เหมือนกันหมดผู้บริโภคอย่างเรา แล้วก็จะซื้อของได้ถูกลง แล้วก็เป็นการช่วยลดขยะอย่างมหาศาลเลยสำหรับวันนี้ก็ลากันไปเท่านี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้ลองใส่อะไรที่มันแตกต่างจากสไตล์เดิมๆของตัวเองขนาดนี้นะคะ ก็เลยเอออยากลองบันทึกไว้ซะหน่อย งั้นเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบาย